หนาวจังเลย หนาวจังเลย น้องข้าวหอม น้องข้าวหอม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูจะไม่ชื่อข้าวหอมแล้วหนูจะชื่อน้องไฝ
สวัสดีค่ะ หนูขี้กลัวขี้ตื่นเช้าแล้วไม่อยากลุก ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ น้องข้าวหอมหรือน้องไฝดีนะ ขอบคุณนะคะ